ขอปิดขอฉีดอันนี้ก่อนไม่ได้ฉีดอะไรนะ ฉีดอี
เออพี่ต้องมีหน้ากาก มันมีอะไรผมข้างหน้า
ทุกคนกดแชร์กดไลค์กันด้วย อย่าไปลืมกดไลค์นะ รูปวีนานะคะ ในแอปฟ้าแอปชมพูเพื่อที่จะโหวตให้วีนาเข้า top 10 นะคะ
ใส่หน้ากาก
ในคนที่จะได้ไปทานข้าวแล้วก็ทอล์กโชว์กับบอสณวัฒน์นะคะ
ไม่ เป็นไร
ถูกใจไหมทุกคน พี่ฉัตรเลิศมาก
ฟาร่ายัง
เออฉันว่าตกรอนเนี้ยสวย
ใช่ตรง นี้สวยเลย
ง้างหูนิดเดียว
เลิศมาก
ง้างหูนี้ใช่ไหมให้มันดูปิวนิดนึงเนาะ
งูเห่ามากจริง นี่ไง
งูเห่างูจงอาง
ทำใจ
ไตแลนเดียถึงแล้วค่ะ
แม่งูเอ๋ย
ถึงไตแลนด์แล้วค่ะ
สวยมากวีนา เดี๋ยวเราเติมหน้าแล้วนะ
ได้ค่ะ
ฉ่ำมากครับผม
เลิศมาก Oh my gosh
กระเถิบนิดนึงไหมล่ะจะได้แบบว่าเห็นตัวเองในกระจก
guys, I love this hair
เขาแวะ
by คุณชัด
แว็กแว็กแว็ก
the CEO of Chat Cosmetics is amazing. He did my hair.
นิดนึง
How talented he is. He can do makeup so well. And now he can do hair so amazing. Is this happening right now? Like, am I dreaming? <laughs>
พี่ฉัดผมขอสักแชะหนึ่งหันหน้ามาฝั่งนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ พี่ขอปั้นตรงนี้ให้มันเป็นริ้วก่อนนิดนึง
ขยับขยับ
นี่เห็นป่ะเป็นริ้วแล้วดีเลย <laughs> อู้วีนาสวยมาก
สวยมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันจริงช่วยหวี วันจริงพี่มา
ก็เบลใครจะไปกล้าทำอ่ะ
ไว้
ผมมัดรวบแล้วมาปล่อยฟาร่าเนี่ยถามก่อน
สุดๆอ่ะ นี่มันคือ challenge มากเลยนะทุกคน
ค่ะ เอาจริงว่าอะ
คนปกติเขาไม่คิดจะทำกันหรอก
เติมหน้านิดนึงตามธรรมเนียมพอก่อนเพราะว่าตอนนี้
คน
ผมว่าโอ้โ
สวยละ
ปกติอ่ะ
ห
เพราะความไม่ปกติของน้องชาติเนี่ย
สวยมากอ่
แต่ว่าเสื้อน้อง
ก็ challenge
ะ
ใส่แค่เกาะอกใช่ไหม
ตัวเองอะเนาะ
10,000 คนดูแล้วเย้สวัสดี
ใช่โอ้โห10,000 คนดูเย่สวยไหมทุกคน
พี่ฉัตรนะคะทำผมให้แล้วกำลังเติมหน้ากันอยู่นะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
touch up นิดนึง
ขอสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน
นี่
ทุกคนช่วยบอกบอสให้หน่อย <laughs> ทุกคนช่วยบอกบอสให้หน่อยนะ
เบลได้แล้วแบ่งด้วยนะ
อันหนึ่งนะพี่ขอเก็บ
ได้ปะได้แล้วแบ่งหน่อย
แคปรูปเอาไปลงให้ด้วยนะทุกคน
เออใช่ตรงนั้นแหละตรงหัวคิ้วอ่ะเออนั่นแหละ
เชื่อไหมว่าไม่กล้าจับอะไรเยอะเลยตอนเนี้ย พอองศามันสวยแล้วนะ
ผมใต้นั้นนะเออ
กลัวกลัว
ไก่
ขนลุก
อ่ะนี่เนาะ
มีอีกสองเส้นตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนสองเส้นเนี้ยเหรอ
ใต้นั้นอ่ะเออ
เนี่ยนะ
ตรงมืออ่ะเออตรงขอบ
อ่ะ ได้ยัง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ได้ไหม
ได้
ไหนลองแอปหน้าแบบว่ามุมที่พี่นาชอบ เออเออเออได้ได้ได้
อ่าถูกตรงนี้สวย
ดี
รู้สึกว่าตรงนี้
ดีงาม
มันต้องอะไรนะ
นิดนึง
ใช่มันต้องแป๊บนึงนะ
หืม
ใช่ไหมแม่
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสติดคนได้แต่ว่าขอแค่เห็น
เนี่ย นี่ป่ะ
product ชัดแล้วเดี๋ยวกูออกเลย
นี่มันคือตรงนี้ กิฟดำมา
คือแป๊บเดียว
เพราะตรงนี้มันพอง
เดี๋ยวรอ
สวยมาก
ใช่ไหมวีนาพี่ตั้งใจทำเลยนะ
ถ้าเก็บตรงนี้
ครับ
มาอ่ะวิดีโอได้
ผีกะไม่ติดตม
เอาวิดีโอ
ผีกะไม่ติดตมครับเพราะว่าผีกะอยู่ไทยนี้เลย <laughs> โนแกงไทยแลนด์ปีนี้นะฮะ
เออ
อ่ะเบลวิดีโอเข้าภาพนิ่งได้แล้วครับ
พี่แอนขอเก็บ ล่างให้หมดเดี๋ยว พี่แอนรู้สึกว่ามัน
อื
กลัวถ่ายแล้วมันจะเห็นตรงนี้นิดนึงอะตรงเส้นตรงเนี้ย
ม
ได้ฮะเดี๋ยวหนูเติมให้เดี๋ยวหนูเติมให้นิดเดียว
พรึงมาก
กล้องมันจะแบบ
ดิฉันอึ้ง คุณผู้ชมค่ะ อึ้งสุดๆ ผมปูผมยาว ทุกคนแชร์กันให้หน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดตะกร้านะคะ ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของฉัตรคอสเมติกส์หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ พี่แอบขอแบบ ไม่ธรรมดา
Saludos! Hi, hola guys! How are you guys? Are you excited for Miss Universe activities? Right now, there's so many stations, and the first one is about to be done.
ตรงไหนนะแม่ตรงนี้ใช่ป่ะแม่ นี่นะ
เออเออเออใช่ใช่ใต้นั้นอ่ะ
ไม่หนูกลัวเปิดเยอะเราเดี๋ยวพอองศามันเปลี่ยนมันจะไม่มีความ
โอเคได้แล้ว
นิดเดียว
แค่ไม่ให้มีเส้นล่างกลัวกล้องมันถ่ายเข้าไปแล้วมันเห็นเส้นเส้น
ทุกคนน้องวีนาตอนนี้คือสวยจึ้งมากบอกเลย
จึงมาก เพื่อนถ่ายรูปไปเป็นเว็บ final แล้วนะตอนนี้
<laughs> ได้ไม่ต้องห่วง
ทุกคนใครชอบลุคนี้แคปไว้ค่ะ
มีทีม
แล้วส่งมาในด้อมนะคะ
หยุดแก้มให้พี่ โอ้สวยจริง มันเป็นเวลาของเราแล้วจริงๆ มันตอบแล้วก็ ชอบหน้าตอบนะ
อืม
ไม่ชอบหน้าตอบที่เขากดดอกนี้
ได้ค่ะ
เห็นปะ เนี่ย
อืม
มันจะดู
เออใช่ใช่มันดู
ใช่มันจะวีเพราะว่า
V shape ขึ้น
เสียบแบตก็ได้
จริงๆมันต้องไลฟ์ตรงเนี้ยพี่ว่าของวีนานะ
ก็บอก ต้องเสียบแบต
อืม
ผสมด้วยนิดนึง
แต่ว่าเราสามารถซื้ออะแดปเตอร์เสียบแบตได้
ไม่ได้
อืมสวยค่ะ
ขอเติม
โอ้สวยอ่ะ
ไอ้นี่นิดนึง
เออขึ้นนะก็ดี
ได้เลยแม่
เพราะวันแรกคือ final แหวะ
แล้วหวีอย่างนี้ปุ๊บไปดอหวีไงก่อน
ตั้งแต่เบอร์หมดละ
อ่ะ
กดคูณสามว่ากดต้องกดคูณสาม ใช่มันจะชัด ถ้าสองมันจะไม่ชัด
แบบใหม่แบบสับค่ะ everyone very สับ very Thailandia Thailandia only อืมเลิศมากไฮไลท์เหรอคะ
ไม่ใช่อะไร
เลิศมาก
สวยแล้วครับ เจนะวิดีโอใช่ไหมหรือว่าภาพ
อืม
หนึ่งนิดนึง
มันสะท้อนแสงแบบในจังหวะที่พอดีเลยอ่ะ
มันต้องลงแค่นิดๆเพราะว่า
อืม
ถ้าลงเยอะมันจะเยอะเกินไป
ไฮไลท์เลิศจริงทุกคน
มาแล้วบอสมาแล้ว
สวัสดีครับพี่นวา
ค่ะมาแล้วค่ะบอสมาแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ เยอะได้พี่
Yeah, Bangladesh look gorgeous, very humble, gorgeous, so nice girl. And also this is Miss Thailand. <laughs>
ไทยแลนด์มาแล้
ไทยแลนเดีย
Yeah,
ว
สวัสดีค่ะ
Thailand. Oh my God.
สวัสดีค่ะ
Okay, enjoy, enjoy makeup.
ค่ะ
Enjoy makeup. Excuse me. Alright ทุกคน This is very exclusive นะ เดี๋ยวเราจะพาชมข้างใน อันนั้นประเทศอะไรครับ Portugal โอ้ beauty สวยมาก ๆ นะ This is our official makeup by Chat Cosmetic only, the one and only
Yes พี่ต้อมขอตีนี่อีกอันหนึ่งเลย palette สีชมสี
Thank you so much นะครับ
cool tone อะ palette cool tone อะ มาเจเดี๋ยวพี่เอา แป้งใช่ป่ะเอาแป้งมาหรือเอานี้
Thank you so much. And this is Portugal.
อันนี้เนาะ
ND Thailand เขาเลิศจริง
ทุกคน 1,800 คนดูมาเร็วๆ มาเร็วๆ ทุกคน
ND Thailand โหวตหรือยัง
ทุกคน 1,800 คนดู
มา
ทุกคนรีบมาทางนี้ รีบมาทางนี้ข่าวดี ไม่เคยจัดให้เลยนะครับ เซตไปจักรวาลเห็นไหมที่ปักหมุดอยู่ มีของมูลค่าประมาณ10,000ขายแค่ 4,999 บาท แล้วบัตรรอบชุดประจำชาติหนึ่งที่มี
พี่แอบขอคัดบล็อกน้ำตาลเมื่อกี้
ทีมนะครับ
พี่ต้อม
ให้10สิทธิ์ครับ เพิ่งได้ authorize มา ทุกคนรีบไปกดนะฮะ ใครอยากตามไปดูวีนาตอนนี้รีบไปกดเร็ว ทุกคนมีจำนวนจำกัดต้องแย่งชิงกันนะครับ ใครไม่ได้คือจบ กดเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครไม่ได้ก็คือจบ จบนะฮะ จบ จบนะฮะ ทุกคนกดแล้วชำระด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครอยากได้กดเลยนะครับ คนละกี่ชุดก็ได้ ใครจะไปดูสองคนก็สองชุด ใครดูสามคนก็สามชุด ที่นั่งจะติดกันและที่นั่งแพงด้วย พอที่นั่งถูกๆหมดแล้วครับ วัน final ไม่ใช่ 3,500 ไม่ใช่ 5,000ไม่ใช่ 7,000ไม่ใช่10,000
อืม ทุกคนสวยมาก หัวตาเสร็จจบ
นะฮะแพงกว่านั้นแน่นอนเผลอๆจะบัตรใบละ40,000ใครอยากได้กดตอนนี้ครับ
สวยมาก
นาทีทองนะครับจำนวนจำกัดนะจ๊ะไหนใครรักวีนา กดหนึ่งให้ดูที่เร็วแล้วไปกดตะกร้า เร็วทุกคนจะหมดแล้วทุกคนรีบไปกด รีบไปกดครับเหลืออีก5ชุด
อืมสวยมาก
อืม
สุดท้าย
มองล่าง
เหลืออีก5ชุดสุดท้าย ใครชำระทันคนนั้นได้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับ นี่ให้โอกาสกับคนที่อยากดูทั้ง3รอบและไม่อยากไม่มีเงินซื้อ อยากประหยัดเอาอันนี้ไป เอาของไป
สะพรึง
4,999 ได้ของประมาณ10,000คุ้มละแถมบัตรไป3ใบ3รอบ ดูครบทุกรอบเลย คนละกี่ใบก็ได้นะครับ บัตรที่ได้ไปสามารถเปลี่ยนเป็นให้คนอื่นได้ สามารถเปลี่ยนเป็นให้คนอื่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคุณ เปลี่ยนเป็นให้คนนู้นคนนี้ได้หมดเลยเพราะเป็นบัตรที่ไม่ต้องระบุชื่อครับ
เอาอะไรดี
หรือคุณจะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ
เอาอะไรบ้างเจ
หรือใครจะเอาไปขายต่อก็ได้
เจเอาอะไรดี เอาตัวอะไรลองพื้นเอา
ครับลองดู
นะฮะเช่น3รอบขายไปเลย 20,000 15,000มีคนซื้อแน่นอน
เอาแล้วนะ โอเค
ถ้ากับคุณได้ของฟรีได้เงินสดด้วยไป
ขอแบบว่า อีกซีนหนึ่งเสร็จแล้ว
สวยมาก
ตอนนี้บอสมาทุกคนแบบว่า <laughs> ทุกคนแบบว่า
เร็ว ตอนนี้วีนากำลังแปลงร่างเป็
เงียบ
เยี่ยม
นอะไรนะฟาร่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ทุกคน request ฟาร่าเมื่อกี้นี้ครับพี่ณวัฒน์เราก็เลยแบบว่าจัดฟาร่าให้เลย
เหรอ ไปเร็วๆมาเร็วๆทุกคนเอาหันมา กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
กดเลยนะฮะ
กดเลยกดเลย
หันไปนิดนึง
ไหนพูดที่กดตะกร้า
กดตะกร้าค่ะ
เอาใครรักวีนาเร็วๆ
<laughs>
กดตะกร้า
อันนี้คือโอกาสพิเศษนะจะหมดละเหลือ5ชุดโอเค
ไปร้านเบียร์กดตะกร้านะคะ
อันนี้แบบ
<chuckles>
พิเศษสุดๆนะแอบแฮปมาให้นะทุกคน
อันนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็แบบ
แอบแฮปมาให้
ค่ะ
ว่าสมมติว่าเราอยากเปิดข้างหนึ่งเราก็เปิด
ทุกคนเร็วๆแอบ
อุ๊ยเปิดข้างหนึ่งก็เลิศนะคะ
แฮปบัตรมาให้นะใครไม่ได้คือจบแล้วนะ
อย่างนั้นพี่ต้องไล่คอนิดนึงก่อน
ใครกดแล้วชำระเลยหรือปลายทางนะสินค้า
เปิดหนึ่งข้างก็เลิศ
เซ็ตไป
ใช่
ทุกคนชอบอันไหน
จักรวาล
เปิดหนึ่งข้างก็สวยนะพี่ว่าดู
เซ็ตไปจักรวาล
คลีนดูคลีน
เซ็ตไปจักรวาลสินค้าประมาณ
อืม
10,000 จ่ายแค่4999
โอ้
แล้วได้บัตร
นิดเดียว
รอบละใบ
Amazing
ชุดประจำชาติ1ใบ prelim 1ใบ
พลิกใหม่เลย
ใช
และ final 1 ใบได้ครบทุกรอบครับ
สง่สัยชีจะออกกำลังกายเยอะเกิน
บัตรสามารถเอาไปขายต่อ
<laughs>
บ้าชีชัด
ได้ ใครขายบัตรต่อก็โคตรกำไรเลย หรือไม่ใครดูบางรอบให้เพื่อนบางรอบก็ได้สามารถเปลี่ยนมือได้บัตรเปลี่ยนมือได้นะครับ
เปิดหนึ่งข้างค่ะนี่ไง
เร็วทุกคนจะหมดเวลาแล้วอีก 3 ชุดสุดท้าย
มีแต่คนชอบเปิดหนึ่งข้าง
ที่นั่งตรงไหนครับ ตอบไม่ได้ครับ แต่เป็นที่นั่งที่ดีครับรอบ final นะฮะเราให้ครับ จะหมดแล้ว ไม่ใช่ที่นั่ง 3,500 ไม่ใช่ 5,000 ไม่ใช่ 7,000 ไม่ใช่ 10,000
พี่ต้อม
อยู่ที่คุณกดแล้วครับ เร็วกี่ชุดก็ได้ กี่ชุดก็ได้ เร็วทุกคน
กดเลยครับทุกคน
เร็วเร็ว จะทันไหมจะทันไหม จะทันไหมเซตไปจักรวาลจะหมดแล้วนะ 1,700 คนดูเซตไปจักรวาลเร็ว
สวยมาก
น้องฉัตรผอมลงอีกแล้วนะดี ครั้งที่แล้วดูแบบเปล่งปลั่งนะ
<laughs> ครับพี่น ครับ <laughs> ใช่ครับตอนนี้ผอมลงครับพี่ณวัฒน์
เจอเกาหลีอะ ได้3รอบเลยครับรอบละใบครับ รอบละใบนะครับได้บัตรมานะฮะรอบละ1ใบเร็ว1 2 3
สวยยังทุกคน
สุด
สวยแล้วนะเดี๋ยว
รอบละ1ใบนะครับรอบ final บัตรที่ได้จะบัตรแพงกว่า 10,000
จะให้น้องวีนาไปถ่ายงานแล้วนะ
เพราะบัตร ถูกกว่า10,000และ10,000ไม่มีให้แล้วนะครับเต็ม เพราะอะไร ทุกคนต้องเร่งมือแล้ว5 4 3 2 1 1,600
พอได้ไหม
ทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะ จะหมดเวลาแล
นี่นะทุกคนพอเวลาเราจะถ่ายเราก็จะแบบ
้ว
เป่าสเปรย์อย่างนี้
อืมโอ้
นี่เห็นป่ะทุกคน
ซาร่า
เราก็จะเป่าแบบนี้วื้อ เออ
ทุกคนเร่งมือนิด
ปัง
เดี๋ยวเราปล่อยให้
นึง
มาก
น้องไป
ไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องไป
เหลืออีก2 ชุดสุดท้ายใครจะบนก่อนได้ก่อนเร็วทุกคนมาดูนี่มาดูนี่
ถ่าย
มาดูนี่ โอ้โหสวยเห็นไหมสวยไหม
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
เร็วเร็วเร็วทุกคน
โนแกงไทยแลนด์นะคะ กดตะกร้าเร็วกดตะกร้า
นน อันนี้เป็นตะกร้าพิเศษที่มิสยูนิเวิร์สให้มา เป็นเซตไปจักรวาลมูลค่าประมาณ10,000จ่ายแค่ 4,900 แล้วแอบให้บัตรทุกรอบรอบละใบ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ที่นั่งอยู่ตรงไหนให้หมด
โอ้คุ้มมาก
แต่ไม่ใช่ที่นั่งราคาถูกด้วยนะเพราะว่า 3,500 5,000 7,000 10,000 เต็มทุกที่
อุ้ย
เพราะฉะนั้นจะเหลือที่แพงกว่านั้น
โอ้โหคุ้มม
จะ generate ให้
คุ้มมากซื้อ5,000แต่ว่าได้บัตร3รอบทุกคนปกติรอบหนึ่ง5,000นี่คือไม่มีขายแล้วนะตอนเนี้ยถูกกว่านั้นก็
าก
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโอ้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 ยวิดีโอ violation cancel
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ได้ไปเลยปังมาก
<laughs>
violation แล้วโอเค
อ๋อ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราให้น้องไปถ่ายแบบกันก่อนนะครับแม่แม่อย่าลืมไป
ค่ะ
เร็ว
แล้วพี่ชายขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะว่า
จะไม่ทันแล้ว นี่
ชื่นชมขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราพาน้องไป
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายแบบก่อนนะครับ
ไป
ได้ค่ะ
station ต่อไปฮะ
ใช่ครับนี่ครับตรงนี้
โอเค
ทุกคน
คนเร็วๆอ่ะ